อู้ เฮ้ย ที่ดูดซ่วมอันเดียวทำอะไรได้ก่อนฮัลโหล อู้ สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนานหรือ Skibidi Toilet ของช่องคุณ Virlance โดยในคลิปนี้จะเป็นตอนที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด ฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันฮะเดี๋ยวเราไปทวนความจำกันหน่อยว่าก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับใน อี พี ที่ แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า ยังคงเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดอีกเช่นเคยฮะโดยฝ่าย Alliance จะมีทางด้านของไตร titan กับโซน่า titan เป็นแกนหลักในการต่อสู้ส่วนกองกำลังฝ่ายชักโครกไม่ว่าจะเป็น Toilet Necromancer หรือ Toilet Inverter ต่างถูกเรียกไปตำหนิและได้รับภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือการบุกฐานฝ่ายพันธมิตรเพื่อแย่งชิงตัว G Toilet กลับมาให้ได้และถ้ายังทำไม่สำเร็จนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายในการมีลมหายใจของทั้งคู่นั่นเองครับโดยในฉากสุดท้ายนั้นเราจะได้เห็นทางด้านของ Cinema Titan ออกมาร่วมรบกับฝ่ายพันธมิตรอีกด้วยนั่นเองฮะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อใน อี พี ที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด ฮะน่าจะเห็นทางด้านของตัว Cinema Titan ออกมาเฉิดฉายแล้วนั่นเองครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง mobydick Channel กันไว้ด้วยและเมื่อทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลย มาทุกคนอุ้ยความมันกำลังรออยู่ คือเปิดมาก็บวกเลยน่าจะเป็นตอนต่อจากตอนที่แปดสิบห้า เชด พ่นพิษ <laughs> เฮ้ยเอาอ่ะพ่นมาพ่นกลับไปโกง อู้ เฮ้ย โอ้แม่งลุม มีกระโหลกยุคไหลอีกตัวหนึ่งอะ สองหนึ่งเหรอ <laughs> ขับอะไรวะ ขับอะไรมันวะ ไอ้นี่มันเล่นกลอะไรอีกแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนพ่อมดอะในโคมันเซอร์อะ เพื่อ อู้ โดดทีบขาคู่ เชด ยังไงเฮ้ยจริงปะเนี่ย ดูสิครับไอ้น้อง อย่าบอกว่างอกได้นะ เอ้าขำเฉยไอ้นี่ แขนด้วนแล้วขำเฉย เฮ้ย อ๋อ ผมรู้ละ มันให้ตัวในโคมันเซอร์ไปล่อเว้ย แล้วให้อีกส่วนหนึ่งอะมาช่วยทางด้านของ G Toilet ทรงเนี้ยชัวร์ แต่ไอ้สองตัวนี้ไม่เคยเห็นหน้านะ อย่าบอกนะอู้ ทีเดียวอยู่ นี่ดิไม่เคยเห็นหน้าจริงเหมือนพวกช่างเชื่อมอ่ะ นี่แกเข้ามาก่อนเราได้ยังไง ทางอื่นมัน ก็มีไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมขึ้นซับไว้ให้นะ งั้นแกรู้ใช่ไหมว่ามันซ่อน G Toilet ไว้ที่ไหน มันแน่อยู่แล้วตามฉันมาเลยพวก มันโดนควบคุมไปแล้วไม่ใช่หรอตอนแรกอะ อ้าวแล้วทำไมมันช่วยพวกชักโครกอะ อู้รู้แล้วเครื่องอัดขยะ ไอ้คนทรยศ ใคร เชด อะไรอะ ไตร tv man เหรอ โอ้โหแล้วดูนี่ดิ Cinema Titan คือ โมเดลคือเท่มากอะดูดิ อู้ เสียบเหรอ เฮ้ย ใครอีกอะ ฮะ เดี๋ยวนะพวกชักโครกมันมีแบบเป็นร่างแบบมนุษย์ด้วยเหรอ mutant เหรอ เอาละโกรธแน่ทรงเนี้ย ไอ้ตัวเล็กไปอีกแล้วเฮ้ย ไตรโซเยอร์ เชด ไตร titan ก็มา อุ้ย เคลื่อนไหวเหนือแสง เชดกำลังมันไปไปต่อ มา ต่อที่แปดสิบเจ็ด G-Man Toilet อันนี้น่าจะเป็นแบบ ที่เก็บเหมือนเอามาทดลองอะไรหรือเปล่า เฮ้ย มัน plunger นี่ ทำลายเป้าหมายทำลายวัตถุ เนี่ย Plunger ที วี Man อู้ แม่งมาละ งานงอก อู้ แล้วตัวโคตรใหญ่ แม่งเกี่ยวไปแล้วนะ ยังไง เฮ้ย เดี๋ยวนะโยนชักโครกชักโครกแล้วคือตายเลยเหรอ เดี๋ยวที่ดูดซ่วมอันเดียวทำอะไรได้ก่อนฮัลโหล อู้ เชด เหมือนเป็นระเบิดแบบติดตามตัว เฮ้ยมันคือนี่ อะไรวะ Plunger ที วี Man สุดท้ายองค์จักรพรรดิก็ต้องภูมิใจในตัวของพวกเรา <laughs> เขาไม่ได้ขับผมขับเอง ดูดิตัวมันโคตรเท่ อุ้ย มาอีกแล้วใครอีกอะ เนี่ยดูดิมันมีปืนเหมือนพวกแบบ อาริอันเลยนะ อะไร ฟ้าแดงมาเชียร์เฮ้ย โชว์นิ้วด้วย ออกไปจากที่นี่เร็ว เราต้องการนายมากกว่าที่เคยผ่านมา โดรน รีบกลับยานแม่เดี๋ยวนี้ อู้ หูอื้อ อะไรอะ ไอ้พวกนี้ไตโซเยอร์ อ๋อ ไตร titan มา ก็ว่าอะไร อินเวอร์เตอร์ ตายแน่ไม่น่ารอดตรงเนี้ย ไม่มั่นคง ไม่เสถียร พลังงานไม่เสถียรหรอ เฮ้ย เหมือนแบบไตร titan มันควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย ใช่ไหม จบ ชัดเจน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet อี พี ที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด จากช่องคุณวอลเลนบอกเลยว่ายังคงอลังการงานสร้างเหมือนเดิมเลยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการสรุปเนื้อเรื่องกันนะ ว่าใน อี พี ที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด นั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เปิด อี พี ที่ แปดสิบหก มาเป็นการต่อสู้กันระหว่าง Cinema Titan กับ Toilet Necromancer ซึ่งจะเป็นฉากต่อเนื่องจาก อี พี ที่ แปดสิบห้า เลยนั่นเองครับ การต่อสู้ผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสูสี โดยในฝั่งของ Cinema Titan จะมีความโดดเด่นในเรื่องความแข็งแกร่งและกลยุทธ์ในการต่อสู้ ส่วน Toilet Necromancer จะมีจุดเด่นในเรื่องของความเจ้าเล่ห์ ไม่ว่าจะเป็นการเอาลูกสมุนมารุมในจังหวะต่อสู้ หรือแม้แต่ยอมโดนตัดแขนเพื่อเป็นตัวล่อและถ่วงเวลาให้กองกำลังหัวชักโครกแอบลอบเข้าไปชิงตัว G-Man Toilet นั่นเองฮะ โดยใน อี พี ที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด นี้เราจะได้เห็นตัวละครที่น่าสนใจมากมายฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไตรโซเยอร์หรือแม้แต่ Puncher TV Man ซึ่งก็มีฉากหนึ่งครับที่ Puncher TV Man บอกให้ทำลายร่างของ G Toilet ทิ้งไปซะ แต่ Lark Scientist Camera Man ก็ไม่ยอมทำตาม จนสุดท้าย G Toilet ก็ถูกกองกำลังหัวชักโครกชิงตัวไปจนได้นั่นเองครับ ในฝากฝั่งของ Skibidi Toilet ก็มีการเปิดตัวละครใหม่เช่นเดียวกัน โดยจะมีร่างกายเป็นมนุษย์คล้ายกลุ่มพันธมิตร แต่มีหัวเป็นชักโครก ร่างกายสูงใหญ่อาวุธทันสมัยไม่แพ้กับกลุ่มอาริอันเลยนั่นเอง หรือแม้แต่โดรนขนาดใหญ่ Skibidi Toilet ก็ขนมาเช่นเดียวกันครับ แต่สุดท้ายก็ต้องมาพังทลายด้วยน้ำมือของไตร titan ในช่วงสุดท้ายเหมือนฝ่ายพันธมิตรกำลังจะได้เปรียบสุดๆฮะ แต่ก็ต้องมาสะดุดเพราะแกนพลังงานของไตร titan เกิดมีปัญหาความไม่เสถียร ซึ่งก็น่าจะเกิดจากการ power boost เต็มกำลังใน อี พี ที่ แปดสิบสาม นั่นเองครับ และนี่คือบทสรุปใน อี พี ที่ แปดสิบหก กับ แปดสิบเจ็ด จากช่อง Virlance ฮะ บอกเลยว่ากำลังเข้มข้นแล้วก็สนุกมากๆเลยนั่นเอง เพื่อนๆและน้องๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับซีรีส์ของคุณ Virlance ในตอนนี้แล้วก็ตอนก่อนหน้านี้สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อจากนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนั่นเองครับ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel ไว้ด้วย วันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆครับ บ๊ายบาย ปิ้ว